เสร็จแล้วบ้านหรู 20 ล้าน พี่น้องรากแก่นช่วยกันสร้างให้แม่บานเย็น เสร็จสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยสำหรับบ้านเงินของครอบครัวรากแก่นที่3พี่น้อง แคนดี้แอนนี่ และโทนี่ช่วยกันรีโนเวทบ้านหลังเก่าที่เคยซื้อเอาไว้ จากเดิมที่จะสร้างเป็นออฟฟิศ แต่พอคุณแม่บานเย็นรากแก่นมาเห็นก็ถูกใจจึงเปลี่ยนจากออฟฟิศเป็นบ้านคุณแม่ไปเลย ด้านแม่บานเย็นบอกว่าเราไม่ย้ายของเราย้ายคนดีกว่า เพราะอยู่บ้านหลังเก่ามานานกว่า 20 ปี ซึ่งห่างกันไม่มากเดิน3 ก้าวก็ถึงกันแล้วยอมรับว่าตื้นตันใจพูดแล้วน้ำตาจะไหลลูกทั้ง3คนเป็นอภิชาตบุตรของแม่จริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้สาวแคนดี้ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ความฝันคืออยากสร้างบ้านสวยๆ ให้แม่สักหลัง และวันนี้ก็ทำได้แล้ววอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้านเงินที่โทนี่ออกแบบให้เดิมทีจะเป็นออฟฟิศแต่แม่ชอบ เลยยกให้แม่แทนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำพักน้ำแรงเหนื่อยไม่ว่าขอให้แม่และผัวอยู่สุขสบายจ้า